ทั้ง2ไวรัสตับอักเสบมียาทั้งคู่นะฮะ เพียงแต่ว่าไวรัสตับอักเสบ B เนี่ยต้องทานนาน ทานเป็นเวลา หลายใช้คำว่าหลายปีดีกว่านะฮะ กว่าเชื้อจะถูกกำจัดได้ จนถึงระดับปลอดภัย เพราะว่าถ้าช่วงไหนเรามีร่างกายอ่อนแอ ไวรัส B ถึงแม้เราอาจจะทานยามา3ปี จนครั้งสุดท้ายตรวจพบเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยต่ำกว่า10 IU นะฮะ ก็ยังมีโอกาสกลับถ้าเราป่วย หรือว่าเรามีร่างกายทรุดโทรมนะฮะอดหลับอดนอน หรือว่าบางคนไปให้เคมีบำบัดมา บางคนอาจจะไปฉีดวัคซีนแล้วภูมิมันเพี้ยนไปเนี่ย มีโอกาสกำเริบได้ในไวรัส B นะฮะ แต่ว่าคนโชคดีหน่อยอาจจะหายได้เหมือนกันนะครับ ส่วนไวรัส C เนี่ยแน่นอนฮะมียาดีความโชคดีก็คือมันไม่ดื้อยามันใช้เวลารักษาเนี่ย3 เดือนนะฮะ12 อาทิตย์ ส่วนใหญ่ก็จะหายเกือบ 100% เป็นไวรัส C เนี่ยจะมีโอกาสตับแข็ง แล้วก็เป็นมะเร็งตับสูงมากๆนะครับ ถ้าเป็นนานไปเรื่อยๆเนี่ยเกือบ 100% เป็นไวรัสเป็น มะเร็งตับนะครับ ส่วนไวรัส B เนี่ย ขึ้นอยู่กับความรุนแรงเหมือนกันนะฮะก็เป็นมะเร็งตับได้เช่นเดียวกันนะครับ